ซีตอง C สี่ และ C สี่ นะครับ อ่าดูข้างในเดี๋ยวข้างในหน่อย ข้างในอยู่ประมาณนี้แหละครับ ข้างในอยู่ประมาณนี้แหละ อ่า อันนี้เปลี่ยนคอมใหม่ เปลี่ยนแผงใหม่นะครับตอนนี้ปัญหา คอมมานี่ดังก๊อกก๊อกแล้วก็แรงไม่ดีครับ ก็เลยเปลี่ยนคอมใหม่เลยเพราะว่าแรงไม่ดี อ่านี่รถ ตัวนี้คือคอมตัวเก่าครับตัวเก่าแผงเก่า ตัวนี้แผงมันก็ ทำมาตายนะถอดไม่ได้ถอดได้ไม่ได้ไม่ถ้า มีปัญหาเรื่องแผงก็ต้องเปลี่ยนทั้งแผงเลยตัวนี้ นะครับแผงถอดไม่ได้ ถอดไส้เออไม่ได้ครับ มาก็ เปลี่ยนยกแผงเลย คอมนี่ดังครับดัง เปิดมาดังกรอกก็ก็ก็กำลังไม่ดีด้วยกำลังตกด้วย จับเปลี่ยนทีเดียวเลยโอเค เอาละครับจะ สตาร์ทเครื่องนะครับทีนี้ สตาร์ทเครื่องนะครับเปิดแอร์สิ เปิดแอร์ครับจะปรับอุณหภูมิให้ต่ำก่อน
ไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท royal office ดอท ที เอช จนถึงวันที่ สิบ มิถุนายนค่ะ ฟังเสียง Penelope King This Morning และ Eternity จาก Beautiful
อันนี้เติมยาแอร์แล้วนะครับเติมยาแอร์แล้ว อันนี้ลงดีตอนแรกมามันขึ้นถึงนี่เลย คอมขึ้นเรื่อยๆๆเลยอันนี้ลงดีแล้ว โอเค อันนี้ความเย็นได้ สิบเกลือนะครับ สิบ เออได้ ซีตองนะครับซีตอง ฟิลเตอร์ก็อยู่ข้างในนี้ ตัวฟิลเตอร์อยู่ข้างในนี้ฟิลเตอร์อยู่ข้างในนี้ เป๊ะ นิ่มจากนี้ความทำงานแล้ว ตอนนี้มี control valve ตัวนี้มี control valve นี่ถอดง่ายแผงถอดง่ายคอมถอดง่าย คือตรงตัวนี้
ไม่ยอมแข็งสักที
อย่าดีเปล่า แปด แปดองศานะแปดองศา
ใหญ่ตรงรถลุกขึ้นใหม่แล้วป่ะ
เออ สิบองศากับแปดองศา โอเคได้เลยเขียนไปแล้ว ตรง C สี่ C สี่ ดูข้างในอีกรอบ นี่ก็เรียบร้อยแล้วข้างใน ข้างในไม่ได้ทำอะไรครับตอนนี้ข้างนอกทำ ข้างนอกอย่างเดียว คือเปลี่ยนคอมเปลี่ยนแผง นี่คือภายในของเขา ข้างนอกก็เปลี่ยนคอมเปลี่ยนแผงไปเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เรียบร้อยแล้ว แผงข้างในนี้พัดลมมีตัวเดียว ซีตรงซีตรง คือ